กับประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบ
ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือ Tonight Show และนี่คือช่วง Talk Show และ Talk Show ของวันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมชมจริงๆเป็นหนึ่งในจำนวนงานที่ผมทำและผมอยากนำเสนอจริงๆและผมคิดว่าเรื่องที่ผมจะเสนอท่านผู้ชมนี้เกี่ยวข้องกับทุกท่านถ้าเปิดมาดูตรงนี้ตอนนี้แล้วขอความกรุณาอย่าเพิ่งบิดไปไหนมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความกลัวมนุษย์ทุกๆคนมีความกลัวด้วยกันทั้งนั้นแต่ถ้าท่านกลัวอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเป็นราวกลัวไปเถอะครับเช่นกลัวเสือจะมากัดกลัวโจรจะมาปล้นกลัวเขาจะมาฆ่ามาแกล้งกลัวไปเถอะครับเพราะว่าเป็นความกลัวที่เราระวังและป้องกันตนไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆกับเราแต่บางทีบางคนกลัวเรื่องไม่เป็นเรื่องและเป็นกันเยอะมากเช่นกลัวแมลงสาบ ฟังนิดนึงก่อนนะครับกลัวจิ้งจก กลัวงูซึ่งแม้แต่มันไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องก็เห็นไม่ได้ดูไม่ได้เห็นในโทรทัศน์ก็ยังไม่ดู กลัวเข็มฉีดยา คนกลัวเข็มฉีดยามีจริงๆท่านผู้ชมคงจะจำคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้เขาไปรายการต่างๆมากมายหลายหลากรายการด้วยกันแล้วก็ถูกแกล้งด้วยเข็มฉีดยานี้เขากลัวกลัวจนขึ้นใจเลยกลัวจนขนาดจะสามารถต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ เพื่อไม่ให้อยู่ใกล้มัน คนที่กลัวอย่างนี้มีเป็นจำนวนมากและความกลัวแบบนี้รักษาหายได้ไหม ท่านผู้ชมครับรักษาหายได้จริงๆหายขาดจริงๆถ้าท่านมีความกลัวในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรารักษาท่านให้หายขาดได้จริงๆเรื่องราวที่จะได้ชมในวันนี้เป็นเรื่องราวของดร.หนุ่มคนหนึ่งที่สนใจศาสตร์พิเศษเกี่ยวกับการสะกดจิตเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกจิตของมนุษย์ว่ามีอะไรบ้างและอะไรที่มันเข้าไปสิงอยู่ในใจนั้นที่มันเป็นเรื่องซึ่งสามารถจะลบล้างสามารถจะเติมสิ่งใหม่ที่ดีดีเข้าไปได้เขาทำได้แล้วเขาได้รักษา คุณไทย ให้หายขาดได้จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะได้ชมเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับประธานชมรมนักสะกดจิตแห่งประเทศไทยดร.ชนาทิพย์สิริปัญญาวงศ์และคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไทยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมคุณไทยเชิญนั่งอาจารย์เชิญนั่งครับ
ครับเอ๊ะดูพี่แข็งแรงขึ้นไหมฮะเนี่ย
ขอบคุณมากครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับคุณไทยผมก็เรียกว่าฝึกแล้วก็เรียนตามคุณมาคือผมเป็นคนที่อะไรดีก็ทำตาม
ครับ
เมื่อก่อนคุณมาออกรายการคุณจำได้ไหมคุณเจอผมคุณจับผมอุ้มลอยตลอด
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมสามารถอุ้มคุณลอยได้แล้วครับ
แข็งเปี้ยฮะ
ใจใช่ไหมครับ เมื่อก่อนคุณไทยมานั่งตรงนี้เห็นอย่างนี้วิ่งเลย
เตะเลย
โอเตะเลย
ครับเตะ
ไอ รายการต่างๆเวลาไปมันจะแกล้งกันตลอด
ใช่ครับ
มันจะแกล้งกันตลอดว่าเอาเข็มมาอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เห็นได้
เดี๋ยวนี้สบายครับเฉยๆ
เฉยๆนอกจากเฉยๆแล้วถ้าเห็นได้นี่มันยังเรื่องท่านผู้ชมครับคุณจับได้ไหม
จับได้
นี่
อุ้ยร้อน
คุณลองเปิดไอ้นั่นออกมาหน่อยเลยครับเปิดไอ้นี่ให้เห็นเข็มนี่ ท่านผู้ชมดูฮะ
อยู่เฉยๆนะจะหมอได้ฉีดยา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอ สามารถ
ครับ
มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับผมจริงๆเลยคุณให้คุณกลัวไอ้เข็มฉีดยามาเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ประมาณสัก3 ขวบครึ่งได้ครับตอนที่คุณแม่พาไปฉีดยาวัคซีนอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมดิ้นมากแล้วเข็มมันเข้าไปในเนื้อลึกมากครับเหมือนกับว่ามันปวดมากปวดผมเป็นไข้
ครับ อืม
ฝังใจมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับจนถึงณปัจจุบันนี้ และผมก็ไม่เคยฉีดยาและไม่เคยเจอมันอีกเลย ผมเนี่ยทำบุญต่างๆเนี่ยครับไปทำบุญอะไรต่างๆทั่วประเทศเนี่ยผมจะอธิษฐานอย่างเดียวคืออย่าให้ลูกต้องไปเจอสิ่งที่กลัวที่สุดคือเข็มอย่าให้ลูกต้อง เจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปเจอเข็มอะไรต่างๆเนี่ยคือจะอธิษฐานอย่างนี้ตลอดเวลาจะไม่ขออะไรเลย
มันเป็นความฝังใจ
ใช่
คุณทำบุญทำกุศลทำอะไรตั้งเยอะแยะแต่ขอแค่นี้
ขอให้นี้อย่าได้เจอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
นั่นแหละแล้วก็ตั้งแต่อายุ3 ขวบนะฮะจนมาถึงปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ20เท่าไหร่แล้ว
โอ้
โอ้
ไม่นะไม่
อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
ปีนี้48ครับ
48 45 ปีเต็มๆอยู่กับมันมา
ครับ
กลับมาถามอาจารย์ตรงนี้บ้างอาจารย์ครับก่อนอื่นเลยอาจารย์ถามอาจารย์นิดหนึ่งความกลัวมันคืออะไร
ครับ ความกลัวคือสิ่งที่มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกฮะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของเรา ครับ
พูดถึงคำว่าจิตใต้สำนึกก็เลยทำให้อยากรู้ว่าในวิชาที่อาจารย์จบที่เรียนมาที่เป็นด็อกเตอร์อาจารย์จบสาขาอะไรครับ
การส่งเสริมสุขภาวะทางจิตครับ
ครับผมเป็นด็อกเตอร์เลย
ครับ
อาจารย์จิตของมนุษย์ในสาขาการเรียนของอาจารย์มีกี่แบบ
ครับ มีสี่อันฮะมีจิตสำนึกจิตไร้สำนึกจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตเหนือสำนึก
ครับผมครับผมแต่ละจิตแตกต่างกันยังไงอาจารย์
ฮะ คือจิตสำนึกนี่ก็คือสภาวะปกติทั่วๆไปนะฮะ
อย่างเงี้ยเราคุยกันพูดกันเราใช้จิตสำนึกคุย
คุยกันธรรมดาใช้จิตสำนึก
โอเค
อันที่สองจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก็บ สิ่งที่จิตสำนึกรับไว้
อ๋อ
ประจำซ้ำๆนะฮะพอรับไว้นานมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเก็บเป็นนิสัยฝังในจิตใต้สำนึกเรา
เป็นกิริยาช่องที่สอง
ไม่ใช่แต่เขาก็พูดก็เกือบถูกนะเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่จิตสำนึกทำและจิตใต้สำนึกเป็นตัวเก็บ
ครับ เจ็บ
ครับ
เป็นตัวเก็บเก็บซ้ำเก็บซากเก็บตาย
เก็บไว้
ครับ
หรือว่าเก็บข้อมูลต่างๆนั่นเอง
ครับใช่
อันที่สาม
อันที่สามจิตไร้สำนึก
ครับ
อันนี้นี่มันก็คือเหมือนสัญชาตญาณทั่วๆไปเวลาที่ทำอะไรโดยไม่รู้ตัว นะฮะ
อันนั้นเป็นจิตไร้สำนึก
ครับใช่ครับ
มันเกิดขึ้นมาเองได้โดยไม่ต้องมานั่งสำนึกมัน
ไม่ต้องมี
คือว่าสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ต้องมานั่ง ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับดีไม่ดีครับ
ไม่ใช่เช่นกรณีสมมุติว่าคุณโดนอะไรร้อนๆคุณไม่ต้องมาตั้งทำอะไรเลยจิตตัวนี้มันจะบอกขึ้นมาทันเองเลยว่าหนีโดดหรืออะไรอย่างนี้
เป็นปฏิกิริยาของ
เป็น
อ๋อ
ร่างกายโดย
ปฏิกิริยาเป็น
อ๋อ
ธรรมชาติ
จิตไร้สำนึกไม่ต้องมานั่งคิดไว้ก่อนไม่ต้องนั่งระวังว่า มันจะมีไฟมาโดนนะ
ครับ ครับ
อันนี้มันทำงานเองตัว
ครับ
มัน
สุดท้าย
จิตเหนือสำนึกฮะ
เป็นไงครับ
จิตเหนือสำนึกนี่อันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกจิตนะก็เรียกว่ายกระดับจิตใจของเราอะไรแบบนี้
พลังพิเศษ
อะไรประมาณนั้น
พลังพิเศษการทำสติสมาธิต่างๆเหล่านั้นเป็นจิตเหนือสำนึกเป็นจิตที่พิเศษกับมนุษย์ธรรมดาต้องอาศัยการฝึกฝน
ครับ ครับ ครับ
อาศัยการทำซ้ำ
ครับ
และตั้งใจ
ใช่ครับ
ว่าไม่มีสติทำตรงนี้ไม่ได้
แล้วได้จริงไหมครับ
ได้สิครับได้สิครับทำต้องได้สิครับ
เอาได้ฮะ คนไหนทำนานมากพอก็ได้
ตอนนี้เข้าใจกันก่อนแล้วว่าจิตเนี่ยมีสี่แบบด้วยกัน
ครับ
แต่ความกลัวจะไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก
ครับ
ความกลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะเขาทำเองหรือเพราะอะไรอาจารย์
คือสิ่งนั้นต้องมากระทบเรา อาจจะทำเองก็ได้หรือคนอื่นล้อคนอื่นแย่คนอื่นแกล้งหรือว่าเดินไปโดนแมวกระโดดใส่นะหรือเหมือนอย่างที่คุณไทยบอก พอหมอแทงเข็มลงไปร้องจากตกใจมากหันไปมองก็ประทับเอาความกลัวเข็มเข้าไว้ในจิตใต้สำนึกนะฮะเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกก็จะเก็บสิ่งนี้ไว้แล้วก็กระตุ้นเราทุกครั้งที่ไปเจออีก นะแล้วยิ่งโดยเฉพาะไม่แค่เจออย่างเดียวมีคนพูดให้ฟังเห็นภาพได้ยินอะไรมันจะกระตุ้นมากขึ้น
แจ้งซ้ำแจ้งซากยิ่งกลัวมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ยิ่งเพิ่มเติมไม่ได้เป็นการลดลงไป
ครับไปวัดไปอธิษฐานขออย่าให้เจอเข็มอีกนั่นก็เป็นการใส่เงื่อนไขอย่างหนึ่งว่านี่คือสิ่งที่ฉันกลัว
อ๋องั้นแสดงว่าจริงๆคุณสร้างเพิ่มด้วยไงคุณไม่รู้ตัวไงคุณสร้างความกลัวเพิ่มด้วยเนี่ยยิ่งคุณพูดถึงมันว่าอย่าให้เจอก็ยิ่ง
อย่าให้เจอ
ยืนยันว่าคุณกลัวมันใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
ใช่ครับ
การที่อาจารย์ทำแบบนี้กับเขาเรียกว่ารักษาหรือบำบัด
การบำบัดครับ
ครับ
ใช้การสะกดจิตบำบัด
เป็นการสะกดจิตเลยอาจารย์
ครับ
จิตเรานี่สะกดได้จริงๆเหรออาจารย์
ได้ครับ
ทำไมอาจารย์ทำไมเราสะกดจิตได้อะ
จริงๆแล้วไอ้คำว่าสะกดจิตเนี่ยจะใช้คำตรงๆที่มาจากภาษาอังกฤษเนี่ยที่ใช้คำว่าฮิปโนซิสเนี่ยมันคือการไปโน้มน้าวกล่อมเกลา
อ๋อ
จิตใต้สำนึก
อืม
นะพูดคำว่าสะกดจิตมันอาจจะน่ากลัวไปหน่อย
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วมันเป็นการไปเปลี่ยนแปลงไปลบ ข้อมูลเดิม
อืม
ไปเติมข้อมูลใหม่
อืม
นะฮะ
อาจารย์ฮะในการทำงานบำบัดนี้อาจารย์ทำทั้งหมดกี่ปีแล้ว
12 ปีแล้วฮะนี่
12 ปีบำบัดคนมาสักกี่คนแล้วครับ
โอ้ยนับไม่ได้แล้วครับเป็นหลายพันหลายหมื่นแล้วฮะ
เหรอครับเคสไหนที่มันประหลาดหรือมันแปลกๆอาจารย์เล่าให้ฟังได้บ้างไหม ที่อาจารย์บำบัดมาเนี่ยท่านโทษ
กลัวสำลี
ตัวสำลี
ครับ
หน่อมแนมจริง
<laughs> ทำไมอาจารย์มันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะเขากลัวสำลี
ก็คนแบบเดียวกับคุณไทยอะฮะ
ๆฮะ
พอหมอแทงเข็มจึ๊กลงไปเนี่ยหันไปเนี่ยคุณไทยเห็นเข็ม
อ๋อ
อันนั้นเขาเห็นสำลี
อ๋อ ว มันอยู่ที่จิตเราประทับอะไรลงไป
ถูกต้อง
การรักษาคนไข้เนี่ยขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนไข้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อเปล่าฮะจริงๆเราอยากได้คนที่ ปล่อยใจให้ว่าง แต่ว่าแน่นอนถ้าระแวงกลัวไม่เชื่อนี่เป็นอุปสรรคอยู่แล้วแต่บางคนเชื่อเนี่ยเชื่อแล้วเขาตื่นเต้นไงอยากรู้อยากเห็นอยากหายไวๆอันอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจิตไม่นิ่งเราอยากจะได้คนที่จิตสงบ
อ๋อนั่นสำคัญเขาต้องศรัทธาในตัวเราไหม
ครับ ก็ส่วนหนึ่ง
ต้องส่วนหนึ่งแล้วถ้าเขาไม่ศรัทธาเลยได้ไหม
ไม่ศรัทธาก็ได้
ก็ได้อีกเหมือนกัน
ก็สะกดจิตให้ศรัทธาซะก่อน
<laughs> กำลังใจอาจารย์เขาต้องมีกำลังใจไหม
ก็มีก็ได้ฮะไม่มีก็ได้ทำไมมีก็สะกดให้มีกำลังใจก่อนก็
อันนี้ผมชอบเพราะฉะนั้นความเชื่อก็ตามศรัทธาก็ตามกำลังใจก็ตามไม่สำคัญ
ไม่สำคัญ
สำคัญให้มาหาก่อน
ถูกต้อง
มาหาแล้วอาจารย์ก็เริ่มวิเคราะห์ว่าคนคนนั้นเป็นอย่างไร
ต้องวิเคราะห์ก่อน
ว่าลักษณะนั้นเป็นไงอาจารย์รู้ไหมว่าเขากลัวขนาดไหนรู้ไหมคนนี้เขากลัวเข็ม
โอ้โหพี่ มันคือบอกไม่ถูกอ่ะใครมาขวางได้เลยซึ่งอย่างแม้กระทั่งกำแพงผมเอาพังหมดอ่ะ
ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริง
มันรู้สึก มันเหมือนกับอะไรไม่รู้มันบอกไม่ถูกนะ
ครับ
คือมันอยากจะสลัดจะออกไปจากเหมือนกับเราโดนมันธนาการ
อ่า ฮะ
รัดตัวอยากจะเอ้ยออกไปยังไง อะไรอย่างเงี้ยออกไปอย่างเงี้ย
เขาเตะได้จริงๆเขาถีบได้จริงๆนะเขาไม่สนใจใครเป็นใครเลยนะตอนนั้นเพราะว่าความกลัว
ครับ ครับ ฮะ
ขอให้ทำอะไรก็ได้ที่หลีกหนีจากสิ่งนั้น
ใช่
ถูกต้อง
นั่นคือความกลัวเดิมเขา
ฮะ
อ่ะตอนนี้ท่านผู้ชมครับพอผมรู้จักดร.ชนาทิพย์ผมรู้วิธีการรักษาท่านที่ว่าท่านเล่าให้ฟังแล้วก็ผมก็ศึกษาก่อนพอศึกษาก่อนผมต้องหาคนท่านผู้ชมเราต้องหาคนที่ทำการรักษาให้หายให้ได้ ผมติดต่อคุณไทยเพราะผมรู้ว่าเขากลัวเข็มและถามอาจารย์แล้วด้วยว่าถ้ารักษาเรื่องกลัวเข็มนะอาจารย์บอกได้ทำไมจะไม่ได้ ผมติดต่อคุณไทยเข้าไปคุณไทยครับตอนผมติดต่อไปทำไมคุณยอม
ผมนึกถึงตอนที่พาลูกไปหาหมอ
อ๋อ
พาลูกไปหาหมอต้องเจอกับมันต้องโหแล้วมันลำบากใจมาก
อ๋อ
น้ำตาผมว่าเกือบจะไหลทุกครั้งที่พาลูกไปโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
ฉีดวัคซีนเหมือนกับผมนี่แหละแล้วลูกเนี่ยไม่เอาใครเ
เพราะเจ็บแทน
อืม
กาะผมอย่างเดียวแล้วผมต้องอุ้มลูกไปฉีดยา
อืม
พี่คิดดูแล้วผมทรมานแค่ไหนอะ
เออ เออเออ
ลูกก็ดิ้นพ่อช่วยเถอะเอาลูกพ่อยังช่วยตัวเองไม่ได้
เออจริงจริง
พ่อช่วยด้วย
เออจริงจริง
ผมว่าโอ้โหทำไมมันต้องผมถึงตัดสินใจไง
ที่จะรักษา
ใช
ที่จะทำตรงนี้
่ ลองดูแล้วกันดูซิว่าหมอด็อกเตอร์เนี่ยมันเขาจะเป็นยังไงเขาจะเก่ง
คุณตอนแรกคุณเรียกมันเลยนะครับ
ไม่
เขารักษาคุณหายนะครับคุณครับคุณครับ
ใช่
นิสัยคุณอย่างนั้นจริงๆเลยครับ
คือ
คือเอาตรงๆตอนแรกคุณเชื่อไหมเอางี้ก่อน
เอาเข็ม ไม่เชื่อเพราะตัวผมเนี่ยผมรู้ตัวผมว่ามันจะหายหรือไม่หายอ่ะคือผมรู้อ่ะ
ไม่เชื่อ แต่ว่าอาศัยว่าผมติดต่อไปนะ
ก็คือที่ต่อยเอาตกปากรับคำไปว่าโอเคจะมายอมรักษา
เกรงใจ
เอาดูก็ดูอยากจะดูเหมือนกันนะว่าเขาจะแน่สักแค่ไหน
แต่ถ้าถามว่าเชื่อไหมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เหมือนที่อาจารย์พูดว่าคนไข้เชื่อไม่เชื่อไม่สำคัญ
ครับ ครับ
ขอดูตัวก่อน
ถูก
ว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้พอการรักษาอาจารย์ต้องรักษาทั้งหมดกี่ครั้งครับในเคสหนึ่งเคสเนี่ย
ใช่ครับ เฉลี่ยนะฮะเพราะบางรายก็หนสองหนก็หายบางรายเป็นปีนะแต่เฉลี่ยก็ห้าหนหกหน
5 หน 6 หน
ครับ
ครั้งหนึ่งในการรักษานานเท่าไหร่
ก็45 นาทีโดยประมาณ
45 นาทีเองเหรอ
ครับ
ให้เขามาหาแล้วรักษาแล้วพูดคุยกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ครั้งละประมาณ45 นาที
ครับ
ตอนนี้ไทยเนี่ยท่านผู้ชมเวลาที่เป็นคนตกปากรับคำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยข้อดีเขาอย่างเขาเป็นคนที่มีสัจวาจา
ถูกต้องดีนะ
คือตั้งแต่คบกันมา คนคนนี้ถ้าตกปากรับคำแล้วทำ
ครับ
ไม่ว่าจะลำบากไม่ว่าจะวุ่นวายขนาดไหนไงก็ทำและอย่างความเกรงใจส่วนตัวความเป็นพี่น้อง
ครับ
มีเมื่อรับปากแล้วเลยทำแต่แหยงแยงไหม
ก็กลัวตอนแรกระแวงไงกลัวไปรักษาเดี๋ยวหมอเขาเอาเข็ม เดี๋ยวผมก็ทนไม่ไหวไง
เดี๋ยวจะถีบ <laughs> ไม่ได้มีอะไรหรอกครับบอกผมเลยว่าเวลาไปรักษานะอย่าให้เขามาทำเป็นแออะไรนะผมถีบจริงๆนะพี่ต่อยคือพูดอย่างนี้เลยผมถีบจริงๆนะผมไม่นั่นนะอะไรคือพูดกันเราก็บอกไม่เราก็ถามหมอเราก็ไม่รู้เราก็ถามบอกมีป่ะไปทำเข็มเขาบอกไม่มีไม่มีเราก็เลยไปบอกเขาบอกไม่ต้องกลัวเรื่องไม่มีแน่นอน
ใช่ ครับ
ไม่มีวิธีการรักษาผมก็ส่งคุณไทยไปหาดร.ชนาธิป
สมาธิเราก็เคยนั่งมันก็เหมือนกันนะแล้วไปฟังเพลงมันจะเปลี่ยนได้ยังไงเหลือแค่2 ครั้งนะอาจารย์ รักษาผมอีก2 ครั้งนะถ้าผมไม่หายเนี่ยอาจารย์ซวยเลยนะ
ถ้าไม่หาย
สงบลง สงบลง เราเอาชนะความกลัวทั้งปวงได้ดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน
ผมก็ส่งคุณไทยไปหาดร.ชนาธิป เวลาในการรักษาทั้งหมดจริงๆ45 นาทีนะครับท่านผู้ชมในครั้งหนึ่งเนี่ย แต่ที่เราตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนี้เนี่ย2 นาทีนิดๆเองแต่ท่านผู้ชมดูตั้งแต่ต้นจนจบและเดี๋ยวถึงจะมาคุยกันว่ารักษาไงท่านผู้ชมดูด้วยว่าวิธีการมันคืออะไร
กล้าหลับตาไหมครับ กล้าหลับตาไหมครับได้นะครับดีแล้วเดี๋ยวมี อุปกรณ์
เนี่ยเริ่มเสียวแล้ว
นิดหน่อย
กล้าหลับตาไหมเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
นะฮะ ชอบอันไหนครับอันเล็กหรืออันใหญ่
ชอบอันใหญ่
อันใหญ่นะครับดีอย่าถามว่าอันเล็กดีหรือใหญ่ดีนะ
นิสัยนะฮะ นิสัยฮะ
คือบังเอิญมันมีสองอันให้เลือกเท่านั้นเอง
ครับ
ปล่อยใจสบายๆไปครับเอนนิดหน่อยฮะ ดีครับถ้าเอามือวางไว้ข้างตัวได้ก็ทำครับดีฮะสบายๆนะครับดูที่ลูกแก้วนี้ครับ ลูกแก้วเคลื่อนเราเคลื่อนตาตามครับ ตามตลอดตามตลอดตอนนี้ตาอยู่กับลูกแก้วตลอดเรารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเราอยากปิดเปลือกตาลงเปลือกตาของเราหนัก หนักเราปวดหัวเพิ่มขึ้นปวดตามากขึ้นเรารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกที ทุกทีจงปิดเปลือกตาลงเมื่อปิดเปลือกตาลงแล้วเรารู้สึกสงบ สบายหย่อนคลาย รู้สึก สงบลง สงบลง เราเอาชนะความกลัวทั้งปวงได้ดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกคน เบิ่งจิตใจ ของตัว เอง นับจากวันนี้เป็นต้นไป เรามี จิตใจเข้มแข็งมั่นคงเพิ่มขึ้นมากขึ้น เราเอาชนะความกลัวทั้งปวงได้ ความกลัวที่เรา เคยมีค่อยๆลบเลือนหายไปหายไปทุกวันทุกวันทุกวัน เราลืมตาขึ้นมีความสุขสดชื่น อ้าว รู้สึกยังไงบ้างครับ
สบายดีครับ
ฮะ
เห็นท้องฟ้าเลย
ให้หลับก็สบาย
ดีครับ
ก็เป็นการรักษาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งที่เข้าไปแต่จริงๆจากเราเห็นภาพนี่2 นาทีนิดๆเท่านั้นเองแต่จริงๆทั้งหมด45
ครับ
นาที
ครับ
ผมถามคุณเข้าไปก่อนตอนแรกเลยคุณเข้าไปเชื่อไหมเห็นสภาพการต้องไปนอนนี่เหมือนดูในหนังเลยนี่ใช่ไหมมีไอ้ตึ้งติ้งตึ้งติ้งเชื่อป่ะก่อนอื่น
ใช่ แล้วมีเหมือนทำกงเต็กด้วย
เดี๋ยวจะถามเรื่องจริงกองแกงแต่ถามก่อนอื่นเลยจะไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นนะเชื่อไหม
ไม่เชื่อผมก็ลองดู
ไม่เชื่อ
ตามเขาดูเขาให้ทำอะไรก็ลองทำเขาดู
ดูหน้าก็ไม่ได้ศรัทธาอะไร
ใช่
ใช่ไหมตอนที่พอเขาจังฟังมันมึนจริงไหม
มันก็มีส่วนนะเพราะตาเราลุกไปไงตามสิ่งของที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเหวี่ยง
เหรอ มันมึนไหมมันมึนไหม
ก็มีส่วนเขาก็บอกให้หลับอย่างเงี้ยมันก็ทำใจ
หลับไหม
จิตใจให้มันผ่อนคลายไม่ต้องคิดอะไรมากปล่อยไปเลยตามที่อาจารย์พูดยังไงเราก็ทำตามลองทำตามเขาดู
นี่เป็นส่วนที่ดีไหมครับคำว่าลองทำตามเนี่ย
ดี
เป็นส่วนที่ดีไหมเพราะว่าจะมีคนไข้พวกหนึ่งที่เข้าไปสมมติว่าทุกอย่างที่เราพูดเขาก็จะคิดทุกอย่างที่เราพูด
นั้นไม่ดี
แล้วก็มีเหตุผลมีคำถามขึ้นมาอย่างนั้น
ครับ ไม่ดี
ไม่ดีแต่
อ๋อคอยงัดตลอดเลย
แย้งอ่ะมันจะมีข้อแย้งทำไมต้องนอนทำไมต้องหลับทำไมต้องหันมองเนี่ยอุ้ยไม่ได้ง่วงซะหน่อยถ้าอย่างนั้นไม่ดี
อืมอืม
ไม่ดี
อย่างนั้นคือการที่ไม่ช่วยทั้งตัวเขาเองและไม่ช่วยเราด้วย
ครับ ครับ
เราจะสะกดคนอย่างนั้นหมายความว่า ได้ไหม
ก็ต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนว่ากระบวนการเป็นยังไง
ใช่ อ๋อเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเข้าไปนั่งก่อนที่จะไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นคุยกระบวนการ
ครับ
ทำความเข้าใจ
กันก่อน
ครับ
กันก่อน
อ๋อ
ครับ
อืม
บอกเขาแล้ว
ครับ
ว่าถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนั้นจริงผมทำอะไรไม่ได้นะ
ใช่
ผมไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนเข้าใจไหมฮะผมเพียงแต่ว่าต้องการให้คุณช่วยกรุณาลองทำตามกระบวนการนี้ดีไอ้ดู
ครับ ครับ
แล้วมันจะเกิด
บางคนก็จะลองของประมาณว่าไหนลองฝืนซิดูซิจะสั่งให้หลับได้ไหมอะไรเงี้ย
นะ ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าฉันไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหน
งั้นไม่ได้ ครับ
อธิบายเขาก่อนเขาอธิบายคุณก่อนเ
ฮะ
ใช่ครับ
พราะฉะนั้นคุณเลยลองทำตามดู
น่ากลัว ครับ
ครับตอนนี้พอเสร็จเรียบร้อยพอทำไปมีบางส่วนที่เมื่อกี้ดูจากวิดีโอคล้ายๆเหมือนอาจารย์สวดมนต์อ่ะมันสวดมนต์หรืออะไรหรือพูดช้า
คืออย่างนี้ฮะ พอเราเรียนรู้ทฤษฎีนี้แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของคลื่นเสียง
อ๋อ
นะฮะ พอรู้ว่าเป็นเรื่องของคลื่นเสียงเนี่ยผมก็จะใช้คลื่นเสียงที่ทำให้อารมณ์สงบเร็วที่สุด แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็ทำให้อารมณ์สงบเร็วที่สุด
ที่พูดถึงนั้นคือนั่งตั้งอยู่ตรงนี้คุณไทยครับกรุณาตีให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับนี่
อะไรเป็นอะไรครับ
นี่
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
อันนี้อันเล็กเนี่ยเนี่ยอาจารย์ให้
นี่คืออะไรนี่คือเสียงอะไร คุณต้องตีให้คนดูเข้าใจด้วยสิครับยกขึ้นหน่อยคุณอะไรของคุณเนี่ยคุณไม่เคยออกทีวีเหรอครับ
นี่นะครับ
โอเคครับฮะ
อย่างนี้นะครับ
เสียงครับไม่ใช่ ไม่ใช่คุณไทย ครับ
ตัง
ครับ
เสียงอะไรครับอันนี้เสียง
อ๋อคือรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันคือมันต้องพูดรวมกันนะต้องพูดรวมกันว่ามันเป็นการสร้างคลื่นเดี๋ยวขออนุญาตครับ
ว่า ครับคุณไปทำ
คุณไทยเมื่อตีไม่เป็นก็เอาคืนมานะ รอเล่น
สมกับบ้าครับฮะ
มันให้คลื่นนะอาจจะเรียกว่าคลื่นเดลต้านะฮะทำให้คนนั้นเนี่ยอารมณ์สงบลงเร็วมาก
อ๋อมีเสียงกังวานไง
ซึ่งแปลว่า
มันอยู่ต่อไม่เลิกเห็นป่ะวนอยู่เท่าไหร่มันก็จะอยู่อย่างนั้น
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในพระทิเบตใช้แปลว่า
ถูกต้อง มหายาน
ในพุทธศาสนาเนี่ยมีการเรียนรู้การใช้คลื่นพวกนี้อยู่แล้ว
เพื่อควบคุมจิต
ถูกต้อง
อาจารย์พอได้แล้วครับ
เกินไปอันนั้นก็เกินไปอันนั้นก็เกินไปนะฮะอันนั้นก็เกินไปเพราะฉะนั้นทุกอันทำอย่างนี้ได้หมดนี่เป็น
ครับ
กรณีที่ใช้ทำเพราะฉะนั้นวิธีการพูดค่อยๆก็ตามพูดโรยๆก็ตามยังไงก็ตามเป็นวิธีการใช้คลื่นเสียง
ครับ เป็นกระบวนการ
ครับตอนนี้ตอนสุดท้ายอ่ะที่ทำทั้งหมดตั้ง45นาที
ครับ
คุณนอนอยู่อย่างนั้นตั้ง45นาที
ใช่ครับ
แล้วก็ฟังเรื่องราวต่างๆอะไรบ้าง
ก็โอ้โห ก็ฟังเสียง
เอาเฉพาะวันแรกนะ
อันนี้ฮะฟังเสียงบาทเนี่ยครับแล้วก็ฟังเสียงอาจารย์ท่องอะไรไม่รู้ท่อง มานาใจเรา ไปไหนอะไรเงี้ย ก็นอนสงบสงบมันก็สบายดีอ่ะมีแอร์สบายสบายมีคนมากล่อมให้ฟังมีเสียงเพลง
ในตอนแรกวันแรกที่ไปยังไม่มีการพูดถึงเข็มฉีดยาเลยด้วย
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเลยด้วย
ครับ
อาจารย์
อาจารย์ฮะวันแรกที่ไปที่เขาบำบัดเนี่ย
ครับ
อาจารย์ดูจากสภาพเขาแล้วที่ความร่วมมือที่เขามีหรือที่เขาเป็นอาจารย์คิดยังไงสำหรับคนรักษาผู้ถูกรักษาคนนี้
เอาพอดูแล้วก็คิดว่าเป็นไปได้ เพราะว่ามีความตั้งใจ นะฮะแล้วก็อยากเปลี่ยนตัวเองอันนี้สำคัญมากที่สุด
นี่คือคำสำคัญนะฮะ
ครับ
นี่คือเคล็ดสำคัญที่สุดท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับคนเราเนี่ยมีการดำรงตนทุกๆคน ว่าเราเป็นอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ถึงจะเป็นฉัน
ครับ
ถ้าไม่อยากเปลี่ยนตัวเองสักอย่างแบบคือไม่เอาไม่เปลี่ยนรักษาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องมีความอยากจะเปลี่ยนตัวเองและต้องยอมที่จะละทิ้งแต่เขาเป็นเขาอยากจะเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
เพราะลูก
ครับ
โถพอนี้มีบุญ พอไม่ใช่นะฮะคือเพราะลูกนั่นเองมองว่าเฮ้ยฉันเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้เขาก็เลยมารักษานั่นเป็นวันแรก
ครับ ครับ
วันแรกที่สุดผ่านไปเรียบร้อยคุณกลับไปบ้าน
ครับ
รู้สึกไง
ก็เฉยๆ พอหลุดจากอาจารย์มาผมก็
เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยธรรมดาก็เหมือนกับให้จิตใจ
แหมนิสัยคุณดีมากดูถูกดูหมิ่น
ไม่ได้
ดี
คือแบบเรามาตั้งใจไงเราแบบว่าเหมือนกับว่าเราหวังอะ
กล่าวมาแล้วรู้เรื่องเลย
เราหวังว่า มาครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกมันจะเปลี่ยนเข็มมันจะเปลี่ยนเราได้ไงไม่ให้กลัวเข็มมันเป็นไปไม่ได้พอออกมาจากอาจารย์ครั้งแรกเลยเนี่ยมันก็รู้สึกมันก็ไม่เห็นมีอะไรก็ให้เราไปนอนทำจิตใจให้สบายสบาย สมาธิเราก็เคยนั่งมันก็เหมือนกันนะแล้วไปฟังเพลงมันจะเปลี่ยนได้ยังไงเลยแค่2 ครั้งนะอาจารย์ รักษาผมอีก2 ครั้งนะถ้าผมไม่หายเนี่ยอาจารย์ซวยเลยนะ
ถ้าไม่หาย เห็นไหมผมส่งคนถูกไปเลยผมส่งคนถูกไปเลยก็คิดอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ผ่านไปกี่วันถึงรักษาครั้งฮะ
ก็สักอาทิตย์หนึ่งครับ
อาจารย์อาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชมฮะนี่หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเป็นการรักษาครั้งที่สอง นี่คือ วิดีโอครับ
เอาที่แล้วใช้ลูกแก้วตอนนี้ไม่ต้องแล้วฮะมองมาที่มือนี่ครับตอนนี้ตาอยู่กับมืออย่างเดียวตาอยู่กับมืออย่างเดียวนะฮะตาอยู่กับมืออย่างเดียวมือเคลื่อนไปที่ไหนตาเคลื่อนตามเรารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียเราอยากปิดเปลือกตาลงเปลือกตาของเราหนักมากขึ้นหนักมากขึ้นเราอยากปิดเปลือกตาลงจงปิดเปลือกตาเมื่อปิดเปลือกตาลงแล้ว
น่าเสียดายเวลาสำหรับวันนี้ไม่พอคงต้องไปต่อกันในวันจันทร์หน้า
เราสามารถรับเข็มฉีดยาได้
การรักษาครั้งที่สองของคุณไทยจะเกิดอะไรขึ้น ความกลัวเข็มจะหายไปได้อย่างไร
นับ
นับ 1 ถึง
จันทร์หน้ามีทุกคำตอบ
1เลยค่ะ
1
สำหรับเรื่องนี้
2 3 4 5
1 2 3